สวัสดีครับ สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับ สวัสดีวันสงกรานต์ครับ วันนี้ผมนะครับ เฮียโกนะครับ เป็นหนึ่งการเกษตรนะครับ มาอวยพรนะครับ ปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้ลูกค้า SPM ทุกท่านนะครับ ที่เป็นเพื่อนอยู่ใน Facebook ตอนนี้นะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ เลี้ยงหมูก็ขอให้หมูโตเจริญเติบโตดีน้ำหนักดีนะครับ ขายก็ขอให้ขายให้ได้ราคาดีนะครับ ตลอดไปจนเพื่อนๆนะครับ ทาง Facebook ทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ มั่งมีด้วยเงินทองครับ คิดสิ่งใดสมดังใจปรารถนาครับ ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าและครอบครัว SPM ทุกคนนะครับ ที่ยังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่นะครับ แล้วก็ผมก็ให้คำมั่นสัญญาครับว่าจะนำพาครอบครัว SPM ของเรานี้นะครับ ก้าวหน้าแล้วก็เจริญเติบโตต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ ไปเลี้ยงหมูกันครับ